รายการ Go Went Go นี้เรามาที่สวนสนุกร้างครับ ผมเล่าแล้วผมขนลุกเลย คุณด้วยกลิ่นอับ ดูเหมือนผุพัง
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปที่สวนสนุกร้างในเกาหลีใต้แห่งกรุงโซลนั่นก็คือยงมาแลนด์ สวนสนุกแห่งนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นสวนสนุกร้างแต่ตอนนี้มันกลายเป็นที่เที่ยวไปแล้วแหละเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่านี่เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คใหม่ที่คนไปเที่ยวกันนั่งไปประมาณชั่วโมงหนึ่งจากตัวเมืองแล้วยังนั่งอยู่บนรถเมล์นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะ
เราก็อยู่ที่อูริม Traditional Market และเรากำลังจะไปที่
ครับผมรามยอน
ไม่ใช่
อะไรวะ
ยงมา
จริงไหมเนี่ย
แลนด์
ยงมาแลนด์สวนสนุกร้างสวนสนุกร้างก็แถวนี้ก็ออกมาจากตัวเมืองพอสมควรแต่ว่าเงียบสงบ
สวนสนุกสะอาด Direction ใช่ครับ
นะครับไม่มี
ไม่มีผู้คน
มี <laughs> เดินอยู่เต็มเลยเนี่ย
เหรอ คุณเห็นเหรอ
ผมเห็นนี่ผู้คนมากมาย
เหรอ
ต้องการแต่หยุดชั้น
พระไงเลยเพลแล้วเลยหยุดฉัน
ใช่
ใช่ไหม
นั่นแหละ
นะ
ก็เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นมันเป็นป่าๆตรงนี้ผมว่ามันชานเมืองเลยแหละดูแบบมีวิถีชาวบ้านแบบ local จริงๆ วันนี้เบลไปอ่านนะครับรีวิวของฝรั่งเขาบอกว่าฝรั่งด่าเต็มเลยที่เนี้ยคือจริงๆที่เนี้ยมันเป็นสวนสนุกร้างไปแล้วคือมันเจ๊งมาตั้งแต่ปี198กว่าใช่ไหม
2011เพิ่งเจ๊งแต่สร้างแต่ 198กว่า
อ๋อ เพราะตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ1มันอยู่ไกลด้วย2เนี่ยมันมีสวนสนุกใหม่ๆเช่น Everland Lotte Land อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็เลยเจ๊งไปทีนี้พอมันเจ๊งเนี่ยมันร้างใช่ไหมแต่ตอนหลังก็มีคนเข้าไปถ่ายรูปเยอะเจ้าของเดิมเนี่ยก็เลยเปิดให้เป็นสถานที่เที่ยวเลยคือเก็บค่าเข้าคนละ 5,000 วอนหรือตีเป็นเงินไทยนะครับประมาณ100กว่าบาทแต่ทีเนี้ยหลังๆมันก็เลยแบบมีเด็กนักเรียนมาถ่ายรูปมีคนมาเป็นเหมือนสตูดิโอกลางแจ้งอ่ะแล้วก็มีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้ง
เพราะมันมีคนมาถ่ายมันมีออกมาถ่าย MV ก่อน
อ๋อมาถ่าย MV หลายวงศิลปินเคป๊อป
Twice อะไรแบบนี้
ทไว้ Crayon Pop
เฮ้ย
มีไอเพลง Jumping Hey Jumping Hey Jumping เฮ้ยผมดูถ่ายสวนสนุกผมเห็นอยู่ไม่รู้ใช่ที่นี่เปล่า
เหรอ
แล้วฝรั่งอ่ะก็ด่าว่าเสียตังค์เข้าไปแต่ว่าถ่ายไม่ได้เพราะว่ามีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งก็ไล่บอกคุณอย่าเข้ามาตรงนี้นะถ่ายอยู่นะแต่เรามาไม่เจอหรอกพรีเวดดิ้งรายการ
อ่า
Go Went Go นี้เรามาที่สวนสนุกร้างนะครับบรรยากาศจะค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนนี้มันร้างขนาดไหน
ครับผม อ่า
มันยังอยู่ดีหรือไม่หรือมันมีพลังงานบางอย่าง
ก็
ก็เป็นเข็ม
เป็น ได้
มีได้แล้วก็มีเข็มด้วยไป ผมบอกบรรยากาศน่ากลัวจริงฮะแค่หน้าทางเข้านี่โอ้คือเข้าไปเนี่ย กูอาจจะไม่ได้กลับมาก็ได้มีคนเดินเข้าไปครับเมื่อกี้ผมเห็นนี่หน้าทางเข้านะครับ
ใช่เหรอ
นี่เขาเดินขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมมันก็ทะลุขึ้นข้างบนเหมือนกันเรามาดูข่าวดีกว่านะครับเนี่ยจะเป็นข่าวเกี่ยวกับความสยองขวัญของที่นี่ก็เป็นได้ข่าวเขาเขียนไว้นะครับว่าเชิญซื้อทัวร์ได้ราคาไม่แพงเฮ้ไม่ใช่นะฮะผมรู้สึกเลยว่าที่น่ากลัวแน่ๆไม่ใช่เพราะว่าบรรยากาศนะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันจะมีงูออกมาหรือเปล่าอยู่ในป่าแท้ๆนะครับแม้ไม่ทาเลยทางลัดเหรอนี่เห็นไหมเรามาทะลุเราใช้ทางลัดใช้ป่าทะลุมาเรามาถูกทางแล้วบรรยากาศก็มืดมนนะมีที่มาเนี่ยมีฝรั่งอยู่ประมาณ 3-4 คนเดินมานี่ไงถึงแล้วพี่ตีตึงตึงตึง
เฮ้ย นี่ร้างจริงว่ะ
ตึงตึงตึง
คิดว่าเขาทำให้เหมือนร้าง
ไม่ล้างจริง
ร้างจริง
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนคือหากินง่ายมากครับข้างในก็ไม่ต้องดูแลอะไร
ครับ
ปล่อยให้เน่าๆไปเลย
ใช่ ขอแค่มีต้นไม้รกๆอ่ะ
เราเข้ามาแล้วตอนนี้ราคาไม่ใช่ 5,000 วอนแล้วนะครับราคาอัพไป10,000 วอนแล้วผมคิดว่าเขาคงคิดว่ามีคนมาเยอะเขาก็เลยถือโอกาสขึ้นราคาตอนนี้เป็น260 กว่าบาทนะครับถือว่าแพงนะ
ต่อคน ครับ
สำหรับสถานที่ที่เป็น location เฉยๆแล้วก็นั่งรถมาไกลอยู่ชั่วโมงกว่าแต่เรามาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเริ่มที่จุดแรกนะครับนี่คือม้าหมุนนะครับ ชัดเจนนะครับตอนนี้ข้างล่างเป็นยงมาแลนด์สตูดิโอเรียบร้อยแล้วแต่เรามาไม่เจอหรอกพรีเวดดิ้งไม่เจอหรอกพรีเวดดิ้งก็คือเป็นสตูดิโอถ่ายพรีเวดดิ้งไปในบัตรดลนะครับ
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ผมว่าเขาฟลุกไม่รู้ความรู้สึกผมอะ
เหรอ
ผมว่าฟลุกที่แบบมันร้างแล้วปล่อยไว้แล้วมันมีคนมาถ่ายรูปก็เป็นธุรกิจ
สตูดิโอเลย
แต่พอมันเป็นสตูดิโอผมว่ามันก็ไม่น่ามาแล้วอะไม่รู้เหมือนกันแต่เราจะมาทำการถ่ายรูปนะครับ
ครับผม
ดูว่ารูปที่ออกมามันจะสมเหตุสมผลไหม
คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกมันมีพลังบางอย่างขี่คอ
จริงปะเนี่ย
คุณรู้สึกไหมว่าคุณนั่งอยู่บนที่ของคุณคิ
อยู่ ทีมไหน
มยงมะบัง
แปลกๆชื่อเหมือนคนไทยเลยนะ
ไม่เหมือน
เหรอ
คิงยงมาบัง
ไม่ใช่ยมพบาลนะ
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ยงมะบังเนี่ย
ยงมาบังเหรอคน
คือเป็นแขกด้วยแล้วก็เป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนเกาหลี
เหรอ ก็เลยเอาสามชื่อมารวมกัน
คิมยงมะบังครับผมนะครับเรามาดูโซนนี้บ้างครับตรงนี้คือโซน open นะครับ
ครับผม
บรรยากาศค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวและนี่ครับรับ10 ล้อรอ10 โมงนะครับนี่เป็นรถที่หมุนๆนะแต่ว่า
มันจะเป็นแบบ
มันมีประวัติของมันอยู่คือเคยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับขึ้นมาเล่นตรงนี้แหละแล้วตอนนั้นก็นั่งกันอยู่ 5-6 คนอยู่ๆคนทั้งคันก็กรีดร้องขึ้นมาน่ากลัวมาก
พวงนะฮะ ครับ อ๋อน่ากลัวมีคนเพิ่มขึ้นมา
เด็กขี้ราด <laughs> กลัวขี้ราดแล้วแบบไหลลงไปท้องเสียแล้วคนทั้งคัน เอาฉันลงไป
เลอะหมดแล้ว
เลอะหมดแล้ว
เราคิดดูดิมีแรงเหวี่ยงอ่ะ
ใช่แล้วมันก็แบบกระจายอ่ะตอนแรกคนอยู่รอบๆก็แบบอะไรกระเด็นมานะ
สเปซสเปซ
Oh no it's a shit it's a shit right here
มัน 4D ไง 4D ไง 4D
โอดีนะฮะก็เลยเป็นเรื่องสยองที่เกิดขึ้นบริเวณเครื่องนี้
ครับผม
แล้วก็จะมีนี่ครับตัว
ครับผม
นี่ครับอัปปาก้า
ไม่ใช่ <laughs> ทำไมคอยาวอย่างนั้น
ลายกับยีราฟสีชีดยีราฟสีชีด
อ่า อ่า ดูความน่ากลัวครับ
คืออันนี้ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันตอนนั้นพ่อแม่เด็กพามาขี่เจ้ายีราฟตัวนี้ผมเล่าแล้วผมขนลุกเลย
อ๋อ ครับ อ๋อปวดขี้
ใช่
เหรอ
ไม่ใช่คุณจะมาชงบทที่อะไรล่ะยีราฟตัวนี้ครับแล้วตอนนั้นพ่อเด็กคือก็มองลูกตัวเองอยู่ใช่ป่ะแต่พอลูกขับมาใกล้สีหน้าพ่อเปลี่ยนไปคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ เกิดอะไรขึ้นฮะ
ไม่น่าเชื่อครับ
พูดแล้วขนลุก
ลูกขับมาเหยียบตีน
<laughs>
พ่อเลยร้อง
เหรอ
เออ
รอ
ใช่โหยหว้นเลย
โอ แล้วเดินไม่ระวังล่ะ
ไม่ระวังก็ยืนอยู่รอถ่ายรูปลูกคนตกใจนึกว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนเครื่องนี้ครับรถซิ่งทะลุมิตินะครับหมายเลข6ก็มีให้ถ่ายรูปเช่นกันทะลุมิติมาจากข้างบนตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้เดี๋ยวผมไปเรียกนางแบบมาก่อน
เออ อย่า เฮ้ย หัวเขียว ก็คือจริงๆตรงนี้มันไม่มีรางไม่มีอะไรแล้วนะ
คุณเชิญนั่งมาเป็นที่นั่งสำหรับถ่ายรูป let's go นั่งเลยครับนั่งแล้วครับเขาเป็นหนึ่งใน Final Destination เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือเหยื่อหญิงรายแรกนะครับผู้ที่มานั่งบนเครื่องเล่น4คนนี้ที่นั่งบนเครื่องนี้นะครับโห
เอ้าผมเห็นแค่คนเดียว
ไม่ใช่ครับในอดีต
อ๋อ
มัน
เอ้า
เรื่องเล่าในอดีตครับตอนนั้นเนี่ยมีผู้หญิงขึ้นไปนั่งเล่นบนเครื่องนี้ขณะนั้นเองคนคุมเครื่อง
ฮะ เฮ้ย
เห็นแล้วตกใจ
จริงไหมเนี่ย
ตะโกนเรียกเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเครื่องมีปัญหาให้ลงมา
จ่ายตังค์ก่อนโว้ย
โธ่เอ้ยก็นึกว่าเล่นก่อนแล้วค่อยจ่ายทีหลังเอาไม่ได้
แล้วไหนรางมันอยู่ไหนเนี่ยรู้ลงมาฮะ
รางไม่มีมันทะลุมาจากที่อื่นเดี๋ยวมาดูภาพมุมสวยๆนะฮะ
ไปล้างแล้วตอนเนี้ย
มีชันเข่าชันขานะฮะดูแบบบอยๆนะฮะ
ครับผม มีชันเข่าชันขามีชันตุด้วยนะครับ
ครับผม
ไหน
อยู่ในตัวเขา
<laughs> ชนะตุครับผม อีกหนึ่งจุดนะฮะก็คือรถคันนี้ที่เมื่อกี้มีประวัตินะฮะที่อย่างที่พี่บาสเล่า
เป็น ใช่ ซึ่งเบาะนะครับแนะนำว่าน่าจะเป็นเบาะนี้เลยถึงแม้มันจะ โอ้โห
ฟังเสียงเอาสุภาพนะฮะ
นั่นนึง อะไรครับ
ข้างในมีครับ
เฮ้ยไม่มีครับอ่ะเชิญครับ
มีครับ เดี๋ยวมาดูภาพสวยๆกันจ้ะ
ครับ
ครับผม
ซึ่งท่านบอกเลยว่า
อ้าวแล้วตัวไปไหนอะ
ตัวไปไหนแต่ใจอยู่นี่
นี่ไงเป็นคนมีมารยาทนะ
อะไรฮะ
เขาขอตัวไปก่อน
ขอตัวไปก่อนนะ
ขอตัวไปก่อนหัวก็เลยเอาวางไว้
คุณนี้หลบหลู่นะ
หรอลบหลู่
ไหนเขามีรีเฟกตรงนี้เหรอ
เนี่ยเขาเปิดน้ำด้วย
แล้วไงต่อ
เขาบอกให้เอากล้องมาให้เขาถ่าย
เบลก็เอากล้องให้เขาถ่ายดิจะได้รู้ครับมาดูกันดีกว่าว่าเบลจะโดนขอทิปหรือไม่หรือว่าเป็นบริการของทางสวนสนุก
เสียตังค์ปะเนี่ย
มาถ่ายไปเถอะเฮ้ยโอ้โห ลงทุนขนาดนี้ต้องมีแล้วแหละ
하나, 둘.
แต่ว่าคนเกาหลีเขาไม่น่าจะอย่างนี้ป่ะไม่ก็น่าจะแนะนำจริงๆอาจจะเป็น
เขาบอกคนนี้ ใช่
service จากทางสวนสนุกที่เก็บตังเรา 10,000 แล้ว ต่อไปครับเป็น UFO นะครับ
ครับ
เราดาจีดาว
ครับ
ข้างล่างเนี่ยสนิมเขรอะผมแนะนำว่าทางที่ดีครับขึ้นไปอย่าขึ้นไปดีกว่า
ครับ
อืม
อาจจะเป็นบาดทะยักได้ดูเหมือนผุพัง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน
ส่วนนี้คือไวกิ้ง
อ่า
มีจินนี่มีโรบอคอป
เฮ้ย
นี่จับเข้าไปนี่บาดทะยักกินเลย
เฮ้ยโอ้โหเขาทำสโมกให้
เอาคนเกาหลีเข้ามาถ่ายคลิปกันนะ ดูข้างบนเนี่ยครับ
ครับผม ข้างบนก็เป็นสนาม
ผมว่าที่น่ากลัวสวนสนุกคืออะไรรู้ไหมฮะ
อะไรครับผม
ตึกข้างๆเนี่ยตึกข้างเนี่ยโอ้ร้างมาอีกเหมือนไม่ใช่ยังสร้างไม่เสร็จอะคือร้างไปแล้วอะ
ครับผม
เหมือนก่อสร้างแล้วก็โดนพิษเศรษฐกิจทำร้ายแล้วก็ทำให้มันพังก่อน
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะฮะซึ่งมันมีทางขึ้นอยู่เดี๋ยวไปดูว่าโซนสุดท้ายคือโซนข้างบนมีอะไรอยู่บ้าง
ครับ ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเล่นสวนสนุกกันแบบสนุกสนานนะเมื่อกี้
สวนสนุก คุณได้ยินเหรอ
ได้ยิน
ตอนนี้ได้ยินปะ
ตอนนี้ก็ได้ยิน
ผมไม่ได้ยินอะไรเลย
จริงไหมเนี่ย
จริง คุณได้ยินคนเดียวเบลได้ยินอะไรปะ
ไม่
เอาแล้วเอาแล้ว
แต่เมื่อกี้ได้ยินจริงนะ
เอาแล้วจุ้ยเอาแล้ว
จุ้ยไหนจุ้ยตูบุญเลี้ยงเหรอ
ฮะ ได้ได้ <laughs> บ้าบอตรงนี้น่าจะเป็น
ศูนย์บัญชาการ
เหมือน ใช่ศูนย์บัญชาการม้ายูนิคอร์นนะครับอาจจะฟังดูติงตอง
ครับแต่ว่ามีจีริงๆนะ
แต่ม จริงๆนะ ปันปันยี่ยี่นะครับก็ไปติดตามผลงานได้ผมชอบขอโทษคะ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 โอ้ย
คงมีคนเล่นอยู่แหละ
โอ้ยแอร์
วิโห
นี่มันแบบเฮ้ยตรงนี้เด็ดว่ะ
เหมือนลงรถเก่าอ่ะ
ใช่แต่มันเป็นของเล่นหมดเลยแล้วทุกอันมีเจ้าของนะฮะ
อ๋อก็นี่ไงเจ้าของก็คือคนเมื่อกี้ไง
ทุกอันมีวิญญาณของเด็กน้อยที่
ไม่มี
จับจองเป็นของเล่นของตัวเองเฮ้ยความเขาออกมาบอกว่า
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวดูครับไปดูข้าวของ มีความรกร้างจริงครับผมว่าตรงนี้น่าจะเท่ครับมันดูเป็นขยะจริงๆส่วนนี้ครับรถบัม
นะรถบัมไปไปไป
ไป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 หัวใจหัวใจหัวนมจะให้ยี่ระบมแล้วก็จากไป
ไปไปไป
ไป สวัสดีครับผมดีเจเวลครับผม
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้เฮ้ยผมเห็นแล้ว
ครับผม
ตัวโปรดของผม
ตัวไหนฮะ
ตามมาครับ
อย่าบอกนะว่าอันนี้
อุซังิ
ฮะเซเลอร์มูนนะ
เซเลอร์มูน บ้าบอ
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
ครับผม นั่งกับใครครับ
เพื่อนผมเองมาด้วยกันไอ้ตอนนี้
เฮ้ย
คุณเปลี่ยนไปฮะ
อันต่อไปนะเราจะเข้าไปในนี้
โอ้โห
หุย Resident Evil เป็นอีกหนึ่ง location นะครับถ่ายได้ถ่ายหนังผีอะได้ฝุ่นเยอะไหมฮะ
ฝุ่นเยอะครับแต่ก็
เดี๋ยวไปข้างบนเข้าไปข้างบนกันกินอับ
กินลาลา
ใช่ไปข้างบนแล้วก็ทำตัวสงบเสงี่ยมนะครับอย่าไปลบหลู่อะไรทั้งสิ้นนะครับเข้าใจนะครับ ค่อนข้างอันตรายครับตรงนี้ดูปลักหักพังมาก และก็ขึ้นมาบนนี้ครับดาดฟ้า ต้องกลายเป็นเขาที่พา
ขอบฟ้าของพี่แตนบอดี้สลูม
ไป ครับ ตูนมาที่แสลมหามุมนี้ก็จะเห็นนี่คือทั้งหมดของสวนสนุก
Keep designer on our body, girl, we made your own hair. Just tell your friends to put their purses on this table.
ถ้าคุณมาข้างหลังครับคุณจะเห็นซากปรักหักพังของเครื่องเล่นมากมายสุสานเครื่องเล่นนะครับ
สุสานเครื่องเล่น ครับผม
แต่นี่ผมอยากเล่าให้คุณฟังนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ
ครับ อ่า
เขาบอกว่าจริงๆแล้วมีเรื่องเล่าของที่นี่ด้วย
ครับผมเป็นยังไง
เขาบอกว่ากลางวันอาจจะเห็นมีที่เที่ยวจริงๆแต่ว่าตอนกลางคืนนะครับเครื่องเล่นพวกนี้ขยับได้จริงๆขยับเองจริงไม่ได้มีคนมาเล่นแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมีอะไรไหมครับ
ครับ คืออะไรครับ
ไอ้พวกเครื่องเล่นของเล่นเหล่านี้ก็มีคนที่นำทีมของพวกมัน
ครับ
วูดดี้กับบัซไลเยีย
<laughs> ไหนอะ
นะครับก็จะเป็นคนนำ
มัน Toy Story
คน ฮะ
Toy Story
เหรอ
เออไม่ต้องรอกลางคืนก็ได้รอให้คนไม่เห็นน่ะ
เหรอขยับเลย
มันจะขยับเองไงพอคนเปิดก็
อ๋อเหรอแล้ว Toy Story อ่ะ
อันนั้น Toy Story คนละเรื่อง
น่ากลัวมากครับคุณผู้ชมไป เฮ้ย แมวผีผมว่าตอนกลางคืนมันต้องน่ากลัวมากแน่เลยแล้วก็นี่เป็นจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะจากที่นี่ไปนะครับนี่คือ The Pianist ผมขอเล่นหนึ่งเพลงให้ความสดใสกับทุกคนแล้วกัน
Yes อุ๊ย นี่เสียงเหมือนฉลามจะมากินเราเลยนะเนี่ย
สรุปนะครับที่นี่ก็สำหรับถ่ายรูปเป็นสวนสนุกร้างที่ไม่ได้ร้างจริงๆแล้วตอนนี้เพราะว่าก็มี staff ดูแลมีสตูดิโอถ่าย wedding ก็มีคู่รักนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับค่าเข้านะครับคนละ 10,000 วอน
ผม
ราคาขึ้น double นั่งรถมาจากในเมืองชั่วโมงหนึ่งถามว่าคุ้มไหม
ก็คุ้มนะ
ก็คุ้มน่าชอบถ่ายรูปเอางี้ก่อนผมแนะนำก่อนว่าถ้าไปตามๆกันไม่ต้องมาเพราะมันทั้งใช้เวลาแล้วก็มีค่าเข้าแต่ถ้าคุณรู้สึกคุณอินการถ่ายรูปและอยากได้
ถ้าชอบถ่ายรูป
location แปลกๆที่เที่ยวใหม่ๆ
เก่าๆวินเทจอะไรอย่างเงี้ย
hip มาได้แต่ถ้าใครไม่ได้อินขนาดนั้นไม่แนะนำคุณอาจจะบ่นว่ามันแพงแล้วก็ไกล
ครับผม
นะครับแต่ถ้าใครชอบอยากได้โลแบบนี้เก่าๆพังๆมาตรงนี้ครับ
ครับ อยากเปลี่ยนโลมาถ่ายรูปรับปริญญาที่นี่
โอ้โห
พกชุดคุยมา
แล้วแต่คุณเลยแล้วแต่แจเลยแจ
นะได้ ครับผม
ไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด
ครับ ไป
following
ครับผม
ให้เราด้วยนะครับเราไปแล้วสวัสดีครับ
ฮะผม ครับผม
Girl, we getting faded over here. We made it over here. We keep designer on our body. Girl, we made your own hair. Just tell your friends to put their purses on this table.